สวัสดีครับ พบกับ Seven Knights กากากนะครับ คลิปนี้เราจะมา สั่งซื้อ costume ให้กับเหล่า Seven Knights นะครับ จริงๆใช้ไม่กี่ตัวนะครับ แต่ว่า พอซื้อเยอะมันลดราคานะครับ ด้วยความที่เป็นเหยื่อการตลาดนะครับ เราก็จะซื้อเก็บไว้ใช้จริงๆมีแค่นี้นะครับ รูดี้ แล้วที่ซื้อเพราะชอบชุดรูดี้เป็นพิเศษเลยนะครับ ชุดนี้ ชุดก่อนหน้านี้ไม่ค่อยชอบนะครับ ดูเป็นชุดนักรบแนวแนว นักรบจีนทางเหนือเหนือนะครับ เพราะว่าดูมันเป็นชุดเกราะหนาๆหน่อย ทางเหนืออากาศหนาวอะไรประมาณนี้นะครับ จะออกไปทางมองโกก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ ส่วนนี่ครับไอรีนนะครับ เป็นตัวที่ ตัวนี้ก็ใช้อยู่นะครับ อันนี้ก็สวยเหมือนกันชอบ เป็นชุดออกแนวแนว น่าจะเป็นทางจีนนะครับ แต่ สังเกตดาบของไอรีนนะครับ คือเวลาไปฟันใครแล้วไอ้ดาวตรงดาบมันจะหลุดไหมนะครับ หรือจะฟันเข้าไหมเนี่ย มีดาวมาขวางแบบนี้ ก็แปลกๆนะครับ ดูเอาสวยงามนะครับ อันนี้ราเชลนะครับ ทำยังไงก็ไม่ได้น้องราเชลมานะครับ แต่ชอบชุดนี้นะครับ ดูแบบ น่ารักดีนะครับ ดูออกโลลิโลลินิดหน่อย กับท่าทางที่แบบเต้นๆนี่แบบ น่ารักมากนะครับ อย่างน้อยๆถ้าหา มาเก็บไว้ได้ก็จะเป็นแบบเอาไว้เต้นโชว์ก็พอนะครับ ส่วนอันนี้อะไรนะ เดนโลนหรือเปล่า คือตัวที่มันคอยแจกใบชาวบ้านใช่ไหม หรือมันคือสไปซ์อันนี้สไปซ์อันนี้เดนโลนนะครับ ไม่มีนะครับ ก็เลย จำอะไรมันไม่ค่อยได้นะครับ ชุดหัวหน้ามัจจุราชออกแนวแบบ ชุดเกราะนักรบแถวแถวจีน แถวแถวจีนนะครับ อันนี้ก็ หาสัญชาติไม่เจอเลยนะครับ มันชื่ออะไรนะตัวนี้เจฟปะ แต่ชอบอะตัวมังกรมันเท่มาก น่ารัก แต่ไม่รู้ว่าเป็นชุดสัญชาติอะไรนะครับ ดูแล้วน่าจะออกทางญี่ปุ่นนะครับ ชุดนี้ น่าจะเป็นยักษ์ญี่ปุ่นนะครับ ดูจากกระบองแล้ว แล้วก็หน้ากาก ก็ไม่เคยมีนะครับตัวนี้ แต่ว่าซื้อไว้สักวันถ้ามีก็จะได้เอามาดูเล่นนะครับ อันนี้ก็ออกแนวแบบจักรพงจักรพรรดิไปนะครับ สไปซ์ ซ่าไม่ค่อยออกแล้วนะครับ ช่วงนี้ เพราะว่ามีตัวที่แบบสถานะใกล้เคียง แต่ว่า ดูดีกว่านะครับ อันนี้ก็ จำชื่อมันไม่ได้นะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้มันนะครับ ก็ต้องขอโทษติ่งชาวติ่งด้วยนะครับ ที่ ไม่รู้มันคือใครนะครับ แต่ว่า มีอยู่ 2,000 นะครับ ก็จะซื้อ ไป 1,225 กับ โทปาสอีก 49 ก็มีพออยู่นะครับ ก็จัดไปนะครับ ชุดเท่ๆ ปุ๊บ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  ซื้อไป อย่าคิดมาก ตอนนี้เหลือ 782 นะครับ ก็จะมีคลิปให้ดูแถมนะครับ ก็คือคลิปที่ จะมาเปิดอัศวินนะครับ ดูร้านค้าพิเศษเขามีอะไรบ้าง พอดีแพทใหม่ ไม่มีอะไรให้เลยนะครับ อื่นๆซื้ออะไรได้บ้าง อ๋อ ร้านโทปาส อันนี้ก็ไม่เคยแวะเข้ามาดูเลยนะครับ ร้านทอง ร้านกุญแจ มาทำไม ร้านอุปกรณ์นี่ครับ อันนี้จะได้ อัญมณีนะครับ แต่ว่า คงไม่ซื้อนะครับ แบบเอาไว้ไปเก็บอย่างอื่นดีกว่านะครับ อัศวิน วันนี้มีอัศวินมาใหม่นะครับ อัศวินโซนออกจีนๆ พวกเทพกระบี่ จำชื่อไม่ได้นะครับ ชื่ออะไรบ้าง เราก็จะมาลองเปิดกันดูนะครับ ว่าจะได้ไหม เพราะว่าครั้งที่แล้วเปิดไป1,000 กว่านะครับ สำหรับ หงอคง ก็ไม่ได้อะไรมาเลยนะครับ ครั้งนี้เรามาเปิดกันนะครับ เปิดได้อีกเท่าไหร่ 3 ครั้งนะครับ จะได้ตัวใหม่มาหรือเปล่า เทพกระบี่ก็เท่นะครับ ถ้าได้มาก็จะใช้นะครับ ไม่รู้ดีไม่ดียังไง เอาเลยนะครับ ติ้ง ติ้ง แดง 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 มาอย่างนี้ก็นะ จะได้อะไรเนี่ย โอ้โห หน้าตาแบบ ไม่ค่อยอยากได้เลย น่าจะจูพี่ นั่นไงล่ะ ปึ้ง ก็ที่เหลือก็อาหารนะครับ อีกครั้งหนึ่ง ซื้อ ทองมา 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 ทองมา2อันนะครับ เราเปิดโบนัสกันก่อนเลยนะครับ ว่าจะได้อะไร โอ้ ซินเวีย เรามาลุ้นตัวนี้กันดีกว่านะครับ ได้อะไรเอ่ย ตึงใครวะ ไม่คุ้นเลย โอ้ เฟิงเยี่ยน คือใคร รู้สึกว่าตัวนี้จะมามี skill ในการ กัน skill 5 เป้านะครับ เป็นตัวที่ทำให้เบลิก้าเศร้านะครับ จริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ จำไม่ได้เหมือนกัน ครั้งต่อไปนะครับ โอ้ไม่ใช่ ดูตัวอื่นๆได้อะไรบ้าง ก็อาหารทั้งนั้นนะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ จะได้อะไรบ้าง มาดูกัน ปึ้ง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  ทำไมเป็นคนเห็นชาวบ้านเขาเอามาอวดนะครับ ที่แบบ ได้การ์ดสีทองแบบ 7-8 ใบนะครับ แต่ว่าทำไมถึงได้แค่นี้นะครับ เราได้ตัวอะไรมาเนี่ยไม่คุ้นเลย โอ้ลุกไม่คุ้นได้ไง เจอกันบ่อยจะตาย ใช่ไหม ก็หมดแล้วนะครับ แล้วก็3ดาวก็ไม่มีตัวให้หวังนะครับ นอกจากจะเอาไว้เป็นอาหาร ตอนนี้ก็ รูบี้หมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่30อัน เราก็คงใช้ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ สิ้นสุดกันแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ เรามาดูตัวที่น่าอวดของเรานะครับ เฟิงเยี่ยนเป็นสายเวท เฮ้ย อะไรวะ passive ให้ตนเอง ช่วยต้านทานความเสียหายทั้งหมดนาน1 turn ไม่ใช่ตัวกัน skill 5 เป้านะครับ แต่มันเท่อะ กระบี่แบบนี้มัน อะไรเนี่ย อันนี้อะไร สร้างความเสียหายทางเวท 300% ของพลังโจมตีเวทให้แก่ศัตรู1ตัวนะครับ skill เดียว สร้างความเสียหาย ให้แก่ศัตรูทั้งหมดลด ค่าความเสียหายจากเป้าหมาย อ๋อ เมื่อได้โจมตีเขา เราจะอึดขึ้นประมาณนั้นนะครับ ไม่รู้จริงไหมมั่วนะครับ buff ก็ buff ให้แค่ตัวเองนะครับ ไม่ได้ buff ให้พงให้เพื่อนนะครับ ส่วนตัวชอบเล่นแบบลักษณะเป็นทีมนะครับ ตัวนี้คงจะโดนกินนะครับ ส่วนใครเสียดงเสียดายก็ แล้วแต่คนชอบนะครับ คือถ้าไม่ช่วยเพื่อนเราก็ไม่ค่อยเอาไว้นะครับ เราเป็นพวกแบบ เราต้องสามัคคีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าจะคอยสมน้ำหน้ากันก็ กองแช่งทั้งหลายแหล่นะครับ กดติดตามกันแล้วจะมีคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ